ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่าชีวิต ชีวิตนี้ไม่ได้หายหรือตายจาก ตราบยังมีความใคร่อยากอันหลากหลาย ยังคงอยู่แค่หลบไปเปลี่ยนร่างกาย ความยึดติดเป็นปัจจัยต้องชดใช้กรรม ชีวิตที่เกิดขึ้นและดับไปนั้นแท้ที่จริงแล้วชีวิตไม่ได้ดับหรือตายจากจากไปไหนเลย เพราะยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในบนภูมิวิถีหกนี้ต่อไป เข้าร่างนู้นออกร่างนี้ตามแต่วิถีเหตุปัจจัยที่เราได้เคยก่อเหตุปัจจัยไว้เมื่ออดีตชาติไม่จบไม่สิ้น แค่หลบไปเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนร่างแค่นั้นเอง ถ้าตราบใดที่เรายังดับที่จิตดวงนี้ไม่ได้ เมื่อจิตเราเกิดและดับเมื่อไหร่ก็จะเป็นเหตุปัจจัยแห่งภพชาติในการเกิดดับไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เพราะฉะนั้นแล้ว อันดับแรกเลยเราจะต้องลองดับที่จิตของเราดูก่อน เราถึงจะตายได้อย่างแท้จริง ดังคำกล่าวขององค์สังฆปรินายกองค์ที่หกของจีนได้กล่าวไว้ว่า ไร้กายไร้ต้นโพ ไร้จิตไร้บานกระจก เดิมทีไม่มีใดๆ แล้วฝุ่นกิเลสจะจับตรงที่ตรงไหน นี่จึงเป็นคำยืนยันได้อย่างดีว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคือความว่างเปล่า แม้จิตดวงนี้ก็ไม่มี แต่ที่ทุกวันนี้เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่บนโลกใบนี้นั้น ก็เพราะจิตของเรายังไม่ว่างไง มันจึงเป็นปัจจัยทำให้เรายังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดบนโลกใบนี้ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ลองหันกลับมาดับที่จิตดวงนี้ดูสิ แล้วเราจะรู้เองนะ ถึงความหมายของชีวิต ชีวิตนี้มีเกิดดับเป็นธรรมดา แต่ใช่ว่าจะสลายหายไปไหน ก็ยังคงต้องมีเกิดดับอยู่ล่ำไป ตราบใดที่ยังยึดติดจิตผูกพัน เพราะจิตนั้นยังคงอยู่ไม่สูญสลาย ถึงต้องตายเพียงชั่วคราวราวความฝัน ยังไม่พ้นซึ่งความเป็นอนิจจัง ความผูกพันก็คือกรรมมานำทาง ถ้าไม่วางความยึดติดจิตไม่นิ่ง เขาเรียกว่าหยุดไม่จริงยังวิ่งพล่าน จิตไม่นิ่งหากไม่คิดจะปล่อยวาง ไม่มีทางจะหลุดพ้นต้องวนเวียน หยุดเบียดเบียนกายสังขารเป็นทางรอด อย่าใจป๊อดหาทางออกเป็นจุดเปลี่ยน หากเข้าใจในความทุกข์หยุดเบียดเบียน เปลี่ยนชะตาหาทางออกจะปลอดภัย หนทางเดินจะใกล้ไกลนั้นไม่เกี่ยว ใจศรัทธาเพียงอย่างเดียวก้าวต่อได้ อย่าหวั่นไหวใส่เต็มร้อยอย่าน้อยใจ ไม่มีใครช่วยเราได้ใช้ปัญญา แม้มีใครไม่ศรัทธาจะหาเรื่อง อย่าโกรธเคืองมันเปลืองใจไม่มีค่า ไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้าใครใจหยาบช้า มันเปลืองแรงเสียเวลาจงทำอย่าทำ ชีวิตเราเราเท่านั้นผู้ลิขิต อุปสรรคเรื่องจิ๊บจิ๊บอย่าปิดกั้น หากมุ่งมั่นจักผ่านพ้นความเป็นอนิจจัง ก้าวขึ้นฝั่งพระนิพพานดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเถิดเจริญพร